สุขสวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เกษตรวิถีพุทธสวนพุทธเกษตรวันนี้ขอนำพาทุกท่านมาที่ต้นฟักทองนะครับ วันนี้เราจะมาผสม เกสร ฟักทองนะครับ เดี๋ยวให้ท่านดูก่อนนะครับว่านี่คือ ดอกตัวเมียนะครับจะมี รังไข่อยู่ข้างล่างนะครับนะที่ผมชี้ให้ดูนะครับ เหมือนลักษณะนี้เขาเรียกว่ารังไข่นะครับ นี่ แล้วก็จะมีดอกอย่างนี้นะครับ ส่วนดอกตัวผู้ นะครับ ดอกตัวผู้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะจะไม่มีรังไข่นะครับ การผสมนะครับ เราก็จุ่ม เกลี่ยเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาตามติดกันนะครับ ว่าฟักทองที่เราผสมนี้ จะติดลูกไหมครับ ขอบคุณ